บรรยากาศน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน น้องพั้นช์กับคุณแม่ รามิน สอาดจิตต์ มาเที่ยวน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน จังหวัดลำปาง น้องพั้นช์เสื้อแดงค่ะ กับคุณแม่เสื้อดำ เสื้อคลุมสีดำค่ะกำลังเดินมาที่น้ำพุร้อน
โอ้ทำอะไรอยู่